กำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจ เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งกำลังใจให้น้อง ให้น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้บอกเลยว่ามาแรงติดชาร์ตอ่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ นี่ วันที่ สิบสี่ นี่เฮามีนัดกันเก้าโมงทั่วกัน จะได้รับชมกันทั่วประเทศก็คือว่า เลือกเขาสาอ้ายแม่นบ่ค่ะกำลังสิออกมาแล้ว อันสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้น้องก็ส่งแรงใจให้น้อง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาราบรื่นเสมอค่ะพี่น้องคะ ข้อยก็เป็นกำลังใจที่อยู่ในต่างแดนที่สนับสนุน ให้สาวน้อยไปสู่ฝั่งฝันให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องได้วางที่น้องได้วางแผนไว้ที่น้องได้ วาดฝันไว้นี่นะคะกำลังใจในต่างแดน ถึงว่าจะเป็นกำลังใจดวงน้อยๆแต่ว่าก็สำคัญเสมอก็มีให้ซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องค่ะกำลังใจ เอฟ ซี ในต่างแดนค่ะ ขอบคุณค่ะ